สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
คือลำตัวร่างส่วนของมันนะไม่มีความสมประกอบ คือพ่อแม่มันเป็นใคร
อีดอกเหมือนแบบ
ใบหน้า
คือหน้าเหมือนหนู
หล่อนดูหมาที่บ้านฉันดิ
มึง
คือลำตัวร่างส่วนของมันนะไม่มีความสมประกอบ คือพ่อแม่มันเป็นใคร
อีดอกเหมือนแบบ
ใบหน้า
คือหน้าเหมือนหนูลืมทากันแดดอะลูกแล้วก็คือตัวเริ่มมีจุดด่างดำแล้วว่าอีดอก
ให้
ตอนเนี้ยอยากนั่งแท็กซี่อ่ะอยากนั่งแท็กซี่แล้วเราตอนเนี้ยอยากจะกด Grab หาแท็กซี่แล้วถามแท็กซี่ว่าขอคนที่เหนื่อยไปด้วยกัน
ไอ้ที่หล่อขนาดนี้ เป็นของน้องนะ ฮู ฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู เน่เน่อย่ามาได้ วะ ได้ นี่บนนี้เน่อย่ามากวนโอ้ยหิงหอนอยู่กูสวบได้ ว้ายไอ้หนังผู้หอนเถอะโบฮ่าฮ่า เอ้ย ก็เลยจับกูมาอาบน้ำแล้วโผเนาะจับกูอาบน้ำตากแดดเนี่ยบ่โอ้ยเบิ่งหน้าผมที่ละครับเว้ยเกี่ยงละเด้อเกี่ยงละเด้อครับเออเอามาหาละบ่บ่บ่โอ้ย ล้างจูให้น้ำเตาเก่าเก่าแห้งๆน้ำในเด้อตรงตู้นะขั้นแท้
มึงพูดกับกูทีมึงตอบกูที มึงไปอยู่ไหนของมึงเนี่ยวันๆเนี่ยมึงไม่อยู่บ้านเนี่ย ฮะทำไมใจคอมึงจะมากินข้าวเช้ากับเย็นสองเวลาไอ้สันดานพอพูดขึ้นกันละง้อย มึงเป็นยังไงไม่อยู่บ้านน่ะร้อนวิ่งช้างไอ้ชิบหายเรียกนี่ไม่เห็นหัวเห็นหาง
เหมือนน้องคนนี้ค่ะ แกอยากฝึก เคนาย ค่ะ แต่ว่าหุ่นแกไม่ผ่านค่ะ แกฝึกหมดทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ น้องคนนี้ พาลูกมาฝึกด้วยค่ะกลางคืน แปลง
ในวันที่ฝนตก กูก็ต้องสกปรกเป็นธรรมดาไม่ใช่เหรอ กูว่าวันนี้แม่ต้องด่ากูกระเจิงแน่ๆเลยอ่ะ แม่ครับก่อนจะด่าฟังหนูก่อนนะ ตอนแรกอะนะหนูก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมายหรอกแต่ฝนมันดันตกลง
หล่อนดูหมาที่บ้านฉันดิ
มึ
มา
ง
คือลำตัวร่างส่วนของมันนะไม่มีความสมประกอบ คือพ่อแม่มันเป็นใคร
อีดอกเหมือนแบบ
ใบหน้า
คือหน้าเหมือนหนูลืมทากันแดดอะลูกแล้วก็คือตัวเริ่มมีจุดด่างดำแล้วว่าอีดอก
ให้
ตอนเนี้ยอยากนั่งแท็กซี่อ่ะอยากนั่งแท็กซี่แล้วเราตอนเนี้ยอยากจะกด Grab หาแท็กซี่แล้วถามแท็กซี่ว่าขอคนที่เหนื่อยไปด้วยกัน
ไอ้ที่หล่อขนาดนี้ เป็นของน้องนะ ฮู ฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮ่าฮู เน่เน่อย่ามาได้ วะ มาได้ นี่บนนี้เน่อย่ามากวนโอ้ยหิงหอนอยู่กูสวบได้ ว้ายไอ้หนังกูหอนแทโบฮ่าฮ่า เอ้ย ก็เลยจับกูมาอาบน้ำแล้วโผเนาะจับกูอาบน้ำตากแดดเนี่ยบอกโอ้ยเบื้องหน้าผมที่ละครับเอ้ยเกี่ยงละเด้อเกี่ยงละเด้อค่ะ เออเอามาหาละโบโบโบโอ้ย ล้างจูให้น้ำเตาเตาเตาแห้งๆน้ำในเรือตรงตู้นะขั้นแท้
มึงพูดกับกูทีมึงตอบกูที มึงไปอยู่ไหนของมึงเนี่ยวันๆเนี่ยมึงไม่อยู่บ้านเนี่ย ฮะทำไมใจคอมึงจะมากินข้าวเช้ากับเย็นสองเวลาไอ้สันดานพอพูดขึ้นกันละง้อย มึงเป็นยังไงไม่อยู่บ้านนะร้อนวินช้างไอ้ชิบหายเรียกนี่ไม่เห็นหัวเห็นหาง
เหมือนน้องคนนี้ค่ะ แกอยากฝึก เค ไนน์ ค่ะ แต่ว่าหุ่นแกไม่ผ่านค่ะ แกฝึกหมดทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ น้องคนนี้ พาลูกมาฝึกด้วยค่ะกลางคืน แปลง
ในวันที่ฝนตก กูก็ต้องสกปรกเป็นธรรมดาไม่ใช่เหรอ กูว่าวันนี้แม่ต้องด่ากูกระเจิงแน่ๆเลยอ่ะ แม่ครับก่อนจะด่าฟังหนูก่อนนะ ตอนแรกอะนะหนูก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมายหรอกแต่ฝนมันดันตกลง